สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็น ต้มส้มอึ่งจ้ามื้อนี้ไอ้ทักเพิ่นไปหามาเมื่อคืนนี่จ้าฝนตกในช่วงบ่ายสามพุ่น เอ้ยพุ่นตกแล้ว ก็สิเป็นปลาดุกพร้อมจ้าปลาดุกปลาคอแม่ยิดโอ้มีแต่ปลาคอเลย
แม่นอยู่ในนี้ก็มีอึ่งอีกเด้ปลาดุกพร้อม
จ้า แล้วก็มีอึ่งชุดหนึ่งจ้านี่สิปิ้งอันนี้สิมาต้มส้มจ้า
มีหอนแมงดาเนาะ
แมงดาอีพุ่นเนาะสี่ตัวจ้า
ได้สี่ตัวจ้า
แม่เพิ่นก็สิเอาเกลือใส่มันตายยังเอาไปต้มเลยจ้าบัดทีนี้
จ้าเอานี่ลงหม้อก่อนก่อนอื่น
แล้วก็จะเอาเป็น จ้าต่อไปก็ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอาเกลือลงเลยก็เอาเครื่องสมลงเป็นตะไคร้ใบมะขามอ่อน
ใส่เยอะๆเลย
แล้วก็ใบม่อนจ้าใส่ลงไปเลย
ความนัวของมัน
โอ้แล้วก็
อึ่งจะไปใส่เกลือล้างซะก่อนจ้า
สะอาดแล้วติมีดยังมาลง
จังบ่ได้ลวกจ้า
เมื่อวานก็ว่าสิเฮ็ดคลิปช่วงบ่ายจ้าแต่ว่าฝนตกมาแรงก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยเลยมาเฮ็ดยามมื้อเช้าจ้า อืมตกเมื่อคืนเลย เพิ่งเช้าจ้ามาก็สิมาอีกอยู่มื้อเช้า
มันแมงดาพร้อมลูกไว้จะใส่ป่นปลา
นี่จ้าก็เป็นแมงดาจ้าอ้ายเพิ่นหามาเมื่อคืนนี่ได้สี่ตัวจ้าโอ้ย
ฝนตกมาบ่แนวกินเลย
ไฟแมงบ่ได้เปิดได้แม่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะ จ้า อันนี้ก็สิให้เพิ่นเอา ล้างอึ่งเรียบร้อยลงลงต้มเลยจ้า จ้ามีเพิ่นก็เอาลงหม้อเรียบร้อยแล้วก็ผ่ามันสุกว่ามีดจังปรุงติ
จ้าเอาเป็นใส่เกียร์คั่นซะก่อนเด้อจ้านี่จังบ่คาว
มีแม่ส่วนปลาไหลเด้มีด
ปลาไหลอุบไว้ก่อนเด้อจ้าเพราะว่ามื้อนี้ฝนตกแนวกินหลายเลย
ก็สิเฮ็ดแน่ๆจ้าปลาไหล
จ้าพอดีให้อ้ายอั่นไปหาใส่บังก่อน บ่ทันได้ปลาไหลอยู่
ให้แต่ว่าเฮียนเฮามีบางครบอยู่
จ้าขอบคุณที่
ที่คอมเมนต์มาเด้อจ้าเนยก็สิเฮ็ดตามจ้า
ได้มาบอกจ้า แม่ก็คิดอยากคือกัน
น้องเนยก็อยากจ้า
อุบ จ้าปิดไว้เลยบัดทีนี้ จังสิใส่ชูรสกับอันปรุงอีกเทื่อนึงอยู่
จ้า
ใส่ใบ
มาขั้นตอนปรุงเลยโอ้คือสุกคักแท้แม่
วายบ่สู้คักสิกินได้บ่
พูนน่ะ
โอ้น้ำย่อย
ตอนนี้ฝนก็ตกจากในคาดบ่ผิดเลยตอนท้ายตอนแรกฝนยังบ่ตกเนาะเพิ่งเซา
แม่นมันตกตลอดเลยแต่บ่ายสามของมื้อวานนี่ เที่ยวแห้งเที่ยวคอยเที่ยวแห้งเที่ยวคอยอยู่
อุ้ย มื้อนี้จะได้กินข้าวในเรือนจ้ามื้อนี้เพราะว่าฝนตกหน้าบ้าน
ใส่ชูรสก่อน
น้ำมันย้อย จ้าก็สิมาปรุงจ้าใส่ผงชูรสที่นี่บ่ต้องใส่หลาย
บ่ได้ซั่วเด้อจ้านี่กินกับแจ่วเอา
ใส่น้อยๆ
น้อยๆถ้าพี่หนึ่งเนาะค่ะ
<laughs> น้อยๆทีเท่าพี่หนึ่ง
จ้า
โอ้ยแม่ฝนย้อยคือ
วัตถุดิบธรรมชาติดอกเขาเจ้าว่า
จ้า ใส่หยังบัดนี้แม่ยิด
ก็สิใส่ถ้วยเลยจ้าบ่
น้ำปลา เอ้าบ่ได้ใส่ปรุงซำนี้เอาแม่ยิด
บ่แม่นแม่ซิมเบิ่งมันมันพอดีเด้อเออื
อ มมันฟองคือกลางเมื่อกี้นี่
ใส่น้ำปลาจักหน่อยก็ได้เนาะ
จ้า
น้ำมันจางจักหน่อย
แล้วก็น้ำปลาใส่จักหน่อยจ้า เหยาะใส่เลย เรียบร้อยแล้วแม่ยิด
จ้า
จ้าเนยสิตัดไปตอนกินได้เด้อจ้าบัดทีนี้
งั้นดีแล้วจ้ากินต้มอึ่งน้ำกันเด้อประเทศนี้บ่ได้สัวต้มซื่อๆต้มกินกับแก้วมันฟังมันดีแล้วบ่ลูกจ้าฟังดีใจได้กินต้มอึ่งเด้อเนี่ย กินเลยสีกสีกโชว์เลย สีกโชว์เลยนี่เนี่ย มันฟังไข่มันได้นี่
สวัสดีจ้าว่าจามกินกันมาตอนกินแล้ว เกียงหน้าบ้านบ่ได้จ้าฝนตกสาดถือ
ฝนย่อย
เปียก ได้กินในเฮียนจ้ามื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ กินในเฮียนเลยอู้
เอาเลยนะ
เอามาเอากินแล้วเนี่ย
เอาเลย
นี่จ้ะอึ่งโอ้ยตัวใหญ่แฮง
กินข้าวกิน
กินง่ายๆจ้ะเมนูนี้
น้องเร็วฟัง
อ่า
น้องกินแล้ว
ไข่ไหม
น้ำกินไหมลูก
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
กินกินเลย มันกินน้ำไข่ลูก
ให้เรามีต้มสุกต้มเปื่อยอยู่
จ้ะ ก็ดีแซ่บ
จ้ะ
อืม ฟังบนหัววัน
แซ่บ ฝนตกแห้งไปแล้วบ้านเนาะ
จ้ะ
ล้มจนนั้นกับที่เลิกแล้วหลังบ้าน
ลูกกล้วยล่ม ได้สิบกว่าเกี้ยแล้วเนาะเนย
อืม
คืออะไร
กำลังใหญ่อยู่วะ
แม่ว่าตัดหอดปีอยู่เว้ย หอมเนาะ
มันสมแซ่บพอดีน้ำมันนัว
ดีนะ
มาแจวกินกันมาก่อน
อืม ทำปะ ปิดปาก อ๋อ ต้องกินวิทยา
แม่เพิ่นบ่ชวนเนาะบัดนี้ เอิ้นว่ามีด เอิ้นได้ทักหรือว่า
ไปพักก่อน
อ่าเอาอีก
โอ้ให้น้องเลย
คนละตัว
อืม ให้น้องเลยลูก เอาไว้เอาไข่ไหม เดี๋ยวแบ่งใส่ให้
นี่จ้ะตัวเดียวแล้วจ้ะนี่ไข่
อืมคนกับนี้
หลายแฮง เป็นช่วงมันที่มีแม่มันเป็นช่วงมันบ่ได้กินเนาะ
แม่ แซ่บเนาะ
แม่เมื่อนั้นจะมาขายยังบาทเมื่อเนี่ยรู้แล้วจะบาท
โลละสองร้อยจ้ะ
ขายเงี้ยหมดเลย
เอาลงฟัง แล้วจะโอ้ขอเขาโอ้ย เดี๋ยวก็ลืมเบิ่งเลย
เขาอยู่ข้างหลังหนึ่งฟางหมดละ
กินเก่งผมว่า
ตัวเดียวอิ่มเลยแม่ ไปหลาย
กินข้าวแซ่บ
อึ้งเข้าดิ
ฟังจำไข่เลย ไข่มัน จ้ะ
อาหารไม่ไม่ยังไงกับแม่
ต้มอึ่งจ้ะกับแจ่ว แล้วก็ปิ้งปลา
เจ้านี้เป็นตำเองด้วยจ้ะ มีปลาหอมมีแม่นะ
แม่
ปลาหอมบอก
จ้ะ
ว่าแม่ไปดูปลาหอม
ปลาดุกกันได้ขึ้นนี่ปลาบ้านนี่ ปลาคิดเป็นปลา นั่นพวกไว้ลูก หลังลูกถึงไข่ ไข่มันจะอยู่ก่อน อืม นะลูกนะ เออ
ป้าไม่กินหรอ
อืม
ขึ้นในตัวเดียวแม่กุ้ม ไข่เนี่ยเต็มเลย
มันตกมาบุญเนาะกินจากบ้านนอก ดูไปหา แล้วก็มีเห็ดเนาะ
ไม่ได้กบเลยนะไม่เป็นไร กบมาปนว่ะจ้ะ
เดี๋ยวคู่นึงอยู่ไหนลูก
กบบอก ค่อนทอนนี่บนตรงนี้ เฮ็ดออกบ่มี
ออกมาที่ของคนซ้อ
เฮ็ดชนิดใดนี่ออก
คือยางเห็ดเหรอ นี่ละโงกจ้ะ เห็ดตะไคร้
เฮ็ดเพาะ
มีมาแม่
ยังไม่อยากจ้ะ
เอาเอาเนาะ
ส่วนน้ำไหลเบิดละจ้ะแซ่บหลาย
กินนี่นะ
เนาะ
มันของยังอยู่
มันเข้าไม่ได้อ่ะ โอ้ขาเลย
เอาอยู่มันดีแท้เลย
มันมาหอนเนาะ
ต้องได้เติมน้ำ
กินช้า ต้องทานแล้วเหรอ
สวัสดีจ้า นั่งสิลูก
อีเมกนอนหรอฟัง
เอาดีจ้าแล้ว
จากคลิปนี้พอสมควรละจ้าเนยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้าคลิปหน้าจ้าจ้าบ๊ายบาย
เฮ็ดจังซี่สบ่ลูกให้งามๆ
จ้าคลิปนี้เนยก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า